ต่อกันที่มวยดีมวยไทยนะคะ คืนนี้เป็นหน้าที่ของศึกเพชรหนุ่มน้อยที่เวทีมวยลุมพินีไปติดตามจากคุณกันศรีภักดีเลยค่ะ
มวยดีมวยไทยพาแฟนมวยมาที่วิกลุมพินีรามอินทราพบกับความมันของศึกเพชรหนุ่มน้อย นัดใหญ่ก่อนเข้าสู่สัปดาห์แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง มวยสนุกชิงแชมป์ถึง 2 คู่ รวมด้วยการชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นมิดเดิลเวท 160 ปอนด์ของเวทีมวยลุมพินี ระหว่างจิมมี่เวียนอก มุมแดงนักชกจากฝรั่งเศส ที่เคยชนะเต็งหนึ่งสิทธิ์เจ๊สายรุ้งแห่งศึกไทยไฟท์มาแล้ว เจอกับทะเลทองสอธนาเพชร 3 ยกแรกทั้งคู่แลกอาวุธมวยไทยสุดเร้าใจทั้งหมัดทั้งศอก เป็นศอกของจิมมี่ที่คมกว่า ส่งร่างทะเลทองร่วงให้กรรมการนับ 8 2 ยกที่เหลือแม้ทะเลทองจะโถมเข้าใส่ แต่จิมมี่คุมเกมได้หมด เอาชนะคะแนนคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ต่อด้วยรองคู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นเวลเตอร์เวท 141 ปอนด์ของเวทีมวยลุมพินี มุมแดงราฟฟี่สิงห์ป่าตอง เจอกับผู้ท้าชิงมนัสชัยหยกขาวแสนชัยยิม ที่มีแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เจ้าของค่าย และบัวขาวบัญชาเมฆเชียร์ติดขอบเวที 3 ยกแรกเป็นมนัสชัยที่เตรียมมาดี แม้จะเสียเปรียบรูปร่างแต่ดักวางแข้งเตะขาตัดเจาะยางจนราฟฟี่มีสะดุ้ง แต่เข้าสู่ยกที่ 4 ราฟฟี่ตั้งหลักได้ เดินดาหน้าถล่มอาวุธมวยไทยทั้งหมัดทั้งแข้งปิดท้ายจามศอกใส่มนัสชัยร่วงให้กรรมการจับยุติการชกไปในยกที่ 4 รักษาแชมป์ได้สำเร็จ คู่เอกนำรายการฟัดกันในพิกัดน้ำหนัก 131 ปอนด์มุมแดงเจ้าบ้านอย่างเสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วเปิดบ้านรับเพชรอู่ทองอขวัญเมือง นักชกกลุ่มพลังใหม่จากวิกแอร์ราชดำเนิน ตลอดการชกเป็นเพชรอู่ทองที่โชว์ฝีมือข้างซ้ายหน้าหนักๆแบบเหนือชั้น เสือคิมพยายามลุยต่อยหมัดฟันศอกแต่ก็ได้แค่เสียวท้ายๆเป็นเพชรอู่ทองที่ยังคุมเกมเอาชนะไปได้ หลังคู่เอกนำรายการเกิดเหตุยิงแฟนมวยที่บริเวณร้านค้าหน้าสนาม ผู้ถูกยิงคือดาสะพานใหม่ ลูกน้องของประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทถูกยิงด้วยอาวุธปืนจำนวน 3 นัดเข้าที่หน้าอก ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ามีการทะเลาะกันด้านนอกหลังมวยคู่เอกจบลง มีการชกต่อยก่อนที่บอลใต้ หรือนายอำนาจอินสุวรรณโน จะยิงด้วยอาวุธปืนและหลบหนีไปทั้งคู่เป็นเซียนมวยมารับชมในสนาม แฟนมวยบางส่วนแจ้งว่าทะเลาะกันตั้งแต่ในเวทีมวย เรื่องราคาต่อรอง และต้องมาเคลียร์กันด้านนอก ก่อนเกิดเหตุดังกล่าว ต้องรอความคืบหน้าจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเขนต่อไป พอล่าสุดได้รับแจ้งว่าผู้ถูกยิงเสียชีวิตแล้ว ระหว่างนำส่งโรงพยาบาล